ปั๊มไหนปั๊มไหน
ปั๊ม บี ศูนย์ปั๊ม บี ศูนย์
D B ศูนย์เหรอ
บี ศูนย์ บี ศูนย์ สามแยก บี ศูนย์ ตอนเนี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเลือดออกเฉย
ตรงเขาลงอิฐลงอิฐล่าสุดลงอิฐล่าสุดลงอิฐตรงเส้นเหลืองลงอิฐไปทางนำนำสามไปทางนำสาม
ถ้าเลี้ยวขวาเรามาดักสะพานแซดก็ได้นะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ผมสเกลถูกตอนเนี้ยตอนนี้ต้องขึ้นไปขึ้นขึ้นไปนำห้าแล้ว ตามถนนเส้นเหลืองเลยครับนำห้า
ใครใครนั่งขวาเม่นเม่นเอาหัวออกมา
ตอนไม่ไม่ตอนนี้ตรงอย่างเดียวเลยตอนนี้ตรงอย่างเดียวเลย
อะไรนะพี่
เม่นเอาหัวออกมาคอยคอยสแนปยิงก็ได้นะ ได้ปะ
จะไม่หัวแตกใช่ไหม
ให้ให้ขับนี้ไหมหมดเลยให้พี่ให้พี่โอเว่นดูคนเดียว
เออเดี๋ยวผมดูให้ตอนนี้ผมอยู่ เอ ศูนย์ ตรงไปทาง airdrop ตรงไปทาง airdrop ยังไม่เลี้ยวไปไหน ตรงเส้นเหลืองอยู่เหมือนเดิม
ฝั่งโน้นมีรถกำลังข้ามสะพานนะ
เพิ่งเพิ่งเลยลงปูนไปอ่ะเพิ่งเลยลงปูน
ลงอิฐเหรอเพิ่งเลยลงอิฐไปเหรอ
ลงปูนอ่ะลงปูนลงโม่ปูน
ยังไม่ถึงลงปูน
เลยไปแล้วเลยลงปูนไปแล้ว
แพทแพทแพทเบาๆนะถ้าเกิด เพราะว่าถ้าเกิดคนคนที่นอนอยู่ด้านบนเขาเห็นว่าตัวแพทแม่งบักขับรถลงสะพานเนี้ยตัวแม่งก็คือลอยลงไปด้วยเลยนะ
เฮ้ยตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป
ตะกี้ตะกี้เห็นแพทแม่งเหมือนแบบตีลังการถหมุนฟิวเฉียวเฉียวเฉียวเลยเนี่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 ย
เลี้ยวเลี้ยวแล้วคนที่อยู่ด้านบนตัวมันจะบักไง
เลี้ยวแล้ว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 
อยู่ไหน อยู่น้ำแผ่นไหน
เลี้ยวเข้านำของบังเกอร์อยู่บังบังเกอร์บังเกอร์ บี ศูนย์ บังเกอร์ บี ศูนย์
โอเค
นำนำแปดนำแปด
ผมไปดัก
นำแปด
เชื่อผมปะต้องไป บี หนึ่ง ผมจะไปดัก บี หนึ่ง ก่อน
ตอนนี้เส้นขาวเส้นขาวเส้นขาว
ใครอยู่บนหัววะ อาร์มเหรอ
พี่อาร์ม
อาร์มตัวยิงนะนะมึงต้องยิงนะ
ตรงไปทางตรงตอนนี้ตรงไปทางนำเจ็ด
ก็ต้องยิงหมดอ่ะพี่คนที่นั่งอยู่บนรถอ่ะ
มันมันคนข้างข้างหลังมันยิงไม่ได้อะดิ
ยิงได้ทำไม
หลังคนขับปะเหรอพี่
ยิงได้
อ๋อเออยิงได้วะกดกดอะไรนั่นวะ
ถือปืน
มันยิงไม่ได้เหรอ
สเปกปลา
คลิกซ้ายอะพี่
สเปกปลา
อ๋อโอเคโอ้ย
จะข้ามสะพานแล้วนะจะข้ามสะพานแล้วนะ
อยู่ไหน
สะพานนำนำนำสี่นำสี่สะพานนำสี่
บอก sector กับนำพยายามบอก sector กับนำ
น้ำสีเส้นขาวน้ำสีเส้นขาวกำลัง
สะพานที่สองสะพานตรงกลาง
อันนี้ อันนี้ยิงแอดหรือยิงใคร
ยิงแอดยิงแอด
ยิงไงดิ ยิงทั้งหมดอ่ะเจอรถก็ยิงอ่ะ
ยิงแม่งหมดอ่ะ
ในปืนมีในรถมีปืนเหลือหนึ่งกระบอกนะ
อะไรวะพี่มอสกับอะไรวะพี่พี่เมนปะต้องสลับกันยิงนะอย่ายิงพร้อมกันนะ
อืม พี่มอสจะยิงก่อนเปล่า
ยิงยิงก่อนเลยครับพี่ แล้วเดี๋ยวถ้ามาข้างๆอ่ะผมยิงได้อยู่
ไล่ขอบทะเลขึ้นไปอยู่ตอนนี้เขาไล่ขอบทะเลขึ้นไป
ตอนนี้อยู่ไหน
ไล่ขอบทะเล
ตอนนี้อยู่ไหน
เส้นขาวเส้นขาว
เส้นขาวอะไรอ่ะ
นำแปดนำแปด บี ศูนย์
อ๋อ
อ๋อโอเคเส้นขาวเขาจะเข้า
แพทไม่ต้องละแพทเข้าไปเลี้ยวหน้าเลย
จะเข้า ซี ศูนย์ จะเข้า ซี ศูนย์ แต่ตอนนี้อยู่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะไป บี หนึ่ง
ซี ศูนย์แล้วนะ ซี ศูนย์แล้วนะ ซี ศูนย์แล้วนะ
โอเค
ซี ศูนย์แล้ว
ข้างบนอ่ะ
ติดเชื้อด้วยไอ้เหี้ยเอา ซี โฟ ไปติดเชื้อด้วย
ข้ามสะพานข้ามสะพานไปแล้วข้ามสะพานไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะขับขนานกับเขาตอนนี้
สะพาน สะพาน ซี ศูนย์ นำนำนำสอง
ผมจะพยายามขับขนานกับเขา
เหี้ยคนด้านคนด้านบนแม่งตีนตุ๊กแกมันไม่ล่วงด้วย
คนขับโหดได้ไงแต่แรก
เดี๋ยวจ้าที่ไหนนี้
ย้ำนะน้ำมันจะหมดแล้วย้ำนะน้ำมันจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือยาวอ่ะ น้ำมันเหลือแหละกี่เปอร์เซ็นต์
เผลอเผลอแอดต้องเผลอแอด
แอดเด็กใหม่เหี้ย
เผลอแอดแม่งแวะเติมน้ำมันนะเว้ย
เขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
ไอ้แย่แอดแอดแม่งเติมน้ำมันในตาด
ใช่ใช่ใช่ไม่เยี่ยวเยี่ยว
ขวาขวามีสะพานนะ
เอ่ออยู่ตรงแถวนำสี่ของ ซี ศูนย์
นำสี่
นำสี่ ซี ศูนย์นำสี่ ซี ศูนย์ เฮ้ยเขาเขาเขาเสกน้ำมันมาเติมเฮ้ยเขาเสกน้ำมันมาเติม
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเติมปั๊ม
สามแยกเหรอสามแยกเส้นขาว
ในป่าไม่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 
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าอยู่ในป่าแถวน้ำสี่อ่ะ
โอ้
น้ำสี่ ซี ศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูแล้วแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไป อ๋อเสียเสียง
เฮ้ยกูกูร่วง
เห็นเห็นผมเห็นไม่ต้องห่วง อยู่ sector ไหนนะ
ซีศูนย์ซีซีสี่ซีศูนย์น้ำสี่เส้นเหลืองแล้วตอนนี้เส้นเหลืองกำลัง
แยกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคเราต้องเจอเขาด้านหน้าละ
เลยสามแยกแล้วเลยสามแยกแล้ว
สามแยกแม่งไหน
เลยลงไปข้างล่างนำนำหนึ่งนำหนึ่งจะไป
เราดิรออะไรล่ะ
เลยสี่แยกแล้วทีนี้
เป็นเราเป็นเรา
เฮ้ยเขาย้อนกลับไปเขาย้อนกลับไปเขาย้อนกลับไปแล้วสะพานสะพานสะพาน
ข้างหน้าเราเลยข้างหน้าเราเลย
ว่ากูว่าแอดแม่งเปิดโปรมอง
เขาย้อนไปอีกแล้วเขาย้อนไปอีกแล้วอยู่สี่แยกเส้นขาวตัดตัดเส้นเหลือง
มีไอแอดอีกคนนึงแม่งต้องเปิดโปรมองว่ะ
เออ
ตอนนี้ตรงไปแล้วตรงตรงไปตรงไปจะเจอสามแยกนะตรงไปจะเจอสามแยกเส้นเหลืองนะนำนำหนึ่งอ่ะนำสี่อ่ะ โอเค
โอเคงั้นเราจะเจอกันละถ้างั้นอะ
ตรงไปแล้วตรงตรงตรงขึ้นนะ ตรงขึ้นนำสี่นะ อันนี้ตรงขึ้นนำสี่นะ
โอเคเข้านิวเคลียร์
เข้านิวเคลียร์เข้านิวเคลียร์ต่อไปเป็นสี่แยกเส้นเหลืองสี่แยกเส้นเหลือง
ซ้ายขวา
ยาม
ยังยังยังไม่เลี้ยวยังไม่เลี้ยว
ต่อแน่นๆนะพี่
เออ
ต่อจากนี้จะไม่มีเบรก
ออกออกออกทางซ้ายตอนนี้จะเข้า ซี หนึ่ง จะเข้า ซี หนึ่ง
โอเคแพทตรงขึ้นเลยตรงขึ้นเลย
เข้า ซี หนึ่ง
เลี้ยวแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ต้องทิ้งพี่อาร์มว่ะ
เฮ้ยลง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 ก็ลงสุดเลย
โอ้แต่ละ
เข้า ซี หนึ่งนำหกนะเข้า ซี
แต่ถ้าถ้าขึ้นตรงนี้มันไวกว่าด้วย แต่แม่งมันพลาดตรงที่ว่าดันคว่ำทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ยังทันยังทันยังทัน
เอา
ไอ้เหี้ยติดต้นไม้
ดัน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 ไง
มาเร็วเร็วเร็ว
ดันสวนกันเลย
จุดป่าโล่งอ่ะตอนนี้เขาขี่ทางป่าโล่งเลยป่ากล้วยแถวบ้านเก่าแถวบ้านเก่าเราสมัยตูตรงยามายามาโลก
ไอ้นั่นในบ้านบ้านบ้านที่เราโดน
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นั่นเลยแตกอ่ะเออบ้านที่มันยิงแจมเราอะซ้ายมือปะวะ
เส้นเหลืองเส้นเหลืองจะเข้าหมู่บ้านจะเข้าหมู่บ้าน ซี หนึ่ง หมู่บ้านใหญ่ ซี หนึ่ง
ข้างเลยข้างล่างเลย
โอเคแพทคอยคอยคอยดอดขวาไว้นะแพทคอยดอดขวาไว้นะ
เขากำลังจะเข้าหมู่บ้านกำลังเข้าหมู่บ้าน
ยิงเสร็จดึงดึงโอ้โห
โอ้ยเออได้อยู่ไป
ด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำน้
กูลอยแบบ
ตอนนี้เขาเข้าหมู่บ้านแล้วเขาเข้าหมู่บ้านแล้ว
ลอยแบบอเมริกาเลย
เออแพทพี่ตีนเปียกเลย
เดี๋ยวไหล
อุ้ยรู้งี้นะพี่จะเปิดอีเวนต์ไล่ยิง
เออลงอีเวนต์ลงหัวนะ
ตอนนี้
กูเพิ่งหายเจ็บเพิ่งหายเจ็บตีน
แพทเขาตรงเส้นเหลือง
ำนี่อยู่ในเมือง
อยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้าน
อยู่เส้นขาวอยู่เส้นขาวเขาไปเส้นขาวเขาไปเส้นขาว เส้นขาวตอนนี้เส้นขาว
หิมะใช่ไหม
นำห้าใช่เส้นขาวนำห้า
ไอ้ขาไปไม่เท่าไหร่ขากลับนี่แหละ
กำลังจะเจอกำลังจะเจอสามแยกเส้นขาวนำห้า
ต้องไวอะนะยิงยิงปุ๊บขโมยของเข้ารถแล้วเรากลับเลยนะ
ดึงกระเป๋ากระเป๋าเลยใครไม่
เพราะว่าถ้าถ้าแอดจอดนี่แบบโอกาสคนตามมาเยอะอยู่
ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นบังเกอร์ของ ซี หนึ่ง นะจะขึ้นบังเกอร์ ซี หนึ่ง นะ
แต่เราก็ต้องคิดไว้ว่ารถเราอาจจะเป็นรถคันเดียวที่อยู่ใกล้แอดมากที่สุด
บังเกอร์อยู่หน้าเราไม่ใช่หรอเนี่ยตีหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขากำลังจะขึ้นบังเกอร์ ซี หนึ่ง นะตอนนี้
ตามถนนไหมครับ
เส้นขาว
ไม่ไม่
ตอนนี้
เฮ้ยโอ้ยแพท
กำลังกำลังจะถึงสามแยกกำลังจะถึงสามแยกบังเกอร์
เส้นเหลืองใช่ไหม
เส้นไม่เส้นขาวเส้นขาว
เส้นขาวโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปดักหน้าเดี๋ยวไปดักหน้า
เส้นขาว
เดี๋ยวไปดักหน้า
เฮ้ยแม่น้ำแม่น้ำแพทแม่น้ำ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แพทเบานะมาเป็นเนินเด้อเดี๋ยวรถคว่ำ
ตอนนี้ถึงสามแยกแล้ว ตรงไปไม่ได้ขึ้นนะไม่ได้ขึ้นนะตอนนี้ตรงไปเลยนะเข้าเข้านำสี่
ต้องลงเดี๋ยวเขาต้องมาเส้นเหลือง
แค่นี้เราลงนะ
ถูกถูกเดี๋ยวไปดักไปดักไปดัก
เจอจะไปเจอกันเขาเขาลงมันกำลังจะไปเจอกันเส้นเหลืองเส้นเหลืองที่มันมันที่มันบรรจุขาวอ่ะที่มันบรรจุขาวอ่ะนั่นแหละ
สามแยกกันเหรอ
อยู่ไม่ต้องห่วงขับ
ถึงแล้วเขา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 ถึงแล้ว
เป็นเหลืองอะนะ
ใช่ใช่เขาถึงแล้วเขาขี่ลงด้านล่างเขาขี่ลงด้านล่างไปนำสามไปนำหนึ่งตอนนี้
ต้องเจอ
ไปเลยหน้า factory บวกกันแน่
เจอเราแน่เจอเราแน่เนี่ยเส้นเส้นเหลืองเนี่ย
ไปนำหนึ่งไปนำหนึ่งกำลังจะลงกำลังจะลงสนามบิน บี หนึ่งกำลังจะลงสนามบิน บี หนึ่ง
เยียถ้าจอดกลางสนามบินนี้บันเทิงนะ
เหี้ยจัดเลยนะผมบอกเลย
เจอนะเจอนะ
เขาเขาตัดป่าลงเขาตัดป่าลง
อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ติดหินติดหิน
ตอนนี้อยู่ไหน
เอ่อทางโค้งทางทางโค้งทางโค้งทางโค้งเส้นเหลือง บี หนึ่งเอ้ย C C หนึ่ง C หนึ่ง
โอเคด้านหน้า
กำลังจะลง
แพทขับขับตรงไปเลยขับตรงถนนแม่งบัมเลยบัมเลย
แล้วสามแยกแล้วสามแยกหน้าตอนนี้ตอนนี้อยู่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 หน้าสนามบิน บี หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย นั่งไงเจอละเจอละ
ไหนวะ
เห็นไหม
เห็นแล้ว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 
เราหน้าเราหน้าเราหน้าเรา
ไหนวะ โอเคโอเค
ถึงแล้วบอกแล้วโดน
ไหนวะ
เนี่ยหน้าหน้าเราเลย
โดนโดนเขายิงแล้วเขายิงเขายิงสวนเขายิงสวนเราเขายิงสวนนะเขายิงสวนนะ
เฮ้ยพี่ลงรถวะ
โอ้ยเหี้ย
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยไล่
โดนโดนโดนเจ็บอยู่เจ็บอยู่เลือดไหลเลือดไหล
ตาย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  ยิงหน่อยยิงหน่อยตัวด้านบนนะยิงหน่อยตัวด้านบนนะ
ตาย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 
ใครมี skill ขับรถไปเลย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 ใครไม่ต้องลงแพท
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เก็บของ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอามอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวพี่เอามอเตอร์ไซค์ไป
เปิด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 เฮ้ย
คนคนคน
โอ้ยเฮียโดนยิง
ยิงนี้ตรงตรงนี้ไม่เรดาร์ตรงเรดาร์
เอากระเป๋ากลับ
ตรงเรดาร์ตรงเรดาร์ยิงก่อนยิงก่อนคนนึงเอาขึ้นรถด้วย แยกกันทำหน้าที่
เอากระเป๋าขึ้นรถก่อนเอากระเป๋าขึ้นรถโอ้ย
เอากระเป๋าขึ้นรถก่อน ตายหมดแล้วมั้งดูทรงตาย
หลายตัวหลายตัวจ้ะ
เหลือกี่ตัวตอนเนี้ย
โอ้ตาย
ตายหนึ่ง
สวย ตบฮัลโหลฮัลโหล search ส่งผมได้นะผมมีเข็มฉีดยา
ตายสองดิฟมาร์ค
ฮัลโหลหัวแดง
พี่ตาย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 พี่พี่เหลือสอง
search หัวแดงก่อนมีมีเข็มฉีดยา
ไม่ไม่ตายหมดเราตายหมดเลยหรือเปล่า
พี่ตายพี่ตายพี่ตายตายแล้วตาย
เกิดเลยเกิดเกิดเกิดนี่เกิดเกิดนี่
ตายหมดนะ ตอนนี้ตายหมด เราได้เปรียบเพราะเราตายก่อน
ไม่
ไม่
พี่
พวกมันก็ตายใช่ไหม
ไม่ล่าสุดไม่
มันตายหมด
มันจะไปยิงกันมันจะไปมันจะไปยิงกัน
มันมีบ้านคนแถวนี้ต้องรีบ
อย่าลืมนะบ้านคนบ้านเก่าเราอะ
บ้านเก่าเราอยู่กลางลานเลยเฮีย
ตอนนี้มันตายหมด แต่ตอนนี้มีเสียงยิงอยู่เรดาร์ละ
มันต้องมีคนอื่นมาอีก
มันมีเสียงยิงอยู่เรดาร์ละตอนนี้
มีคนตาม stream ไปอยู่มีคนตาม stream ไปอยู่
ลองไปดูก่อน
เมื่อกี้เผลอลงรถ
แพทแพทรีบไปแพทพี่เห็นแล้วเปิดประตูไปบอกแพทไม่ต้องลงแพท
ไอ้เหี้ยเปิดลงกันหมดเลย
เปิดสี่คน
ต้องบอกว่า อ๋อแอดเขาสะพายกระเป๋าไปอีกอะเนาะ
เออมันต้องไป search ไง
เติร์ดเขาเติร์ด
คนที่ยิงตายตอนแรกอะคนถือกระเป๋า
นะมันมันมีวิธีอย่างนี้นะคือถ้าเขายังไม่กดเกิดอ่ะเรากด F ค้างที่เขาอ่ะ
ใช่ใช่เปิดกระเป๋า
search search กระเป๋าไม่ต้องกด search อ่ะไม่ต้อง
ไม่ต้องกดค้นหา
โอ้มีคนขับรถมาละ
เรียบร้อย
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เฮ้ยมันต้องยิงกันก่อน
เอ่อตอนนี้พี่ถึงรถเราแล้วนะแล้วพี่ก็ตายอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่าคนเต็มรถเลย
แอบแอบที่พุ่มก่อนที่แอบที่พุ่มก่อนไปเก็บปืนศพมันได้ปะ
รู้เรื่องตอนนี้เราเข้าไม่ได้แล้วโซนนั้นนะบอกเลย
ใช่หรอ
อืม
โดดลงไปคือตายเป็นสิบคนเลย
โหพลาดว่ะช็อตเราอะช็อตเราเรายิง
ต้องบอกว่า
เสียดายว่ะ
ต้องบอกว่าเราอันนั้นดีกว่าเราเป็นฮีโร่ของไอ้พวกเฮี้ยนี่ดีกว่าไปยิงแอดให้มัน
เออ
แล้วก็คือตอนเนี้ยเราทำอะไรไม่ได้ละ
โหแล้วใครวะอีกคนหนึ่งอะมันมันวิ่งมายังไงวะ
พาทิวลงรถกันหมด
เออ
ไอ้เหี้ยมีคนขี่รถชนกู
เอาไงเดียไม่ไปแล้วเนาะทำอะไรไม่ได้จริง
ยากอยู่นะ
มันยากแล้วแหละ
เราไปดักได้เราไปดักได้เรากลับบ้านไปเซ็ตเราไปดักนั่นได้ไม่รู้
เราไม่รู้ใครไงพี่
เราไม่รู้ใครได้ไงพี่
เออว่ะแอดแม่ง
ปิดมันจะมั่วเลยนะแล้วเราไม่รู้ด้วยใครจะได้ก่อนอ่ะ
ให้บอกแอดได้ไหมขอรางวัลยิงแอดได้ไหมอ่ะ
กูยิงด้วยไอ้เหี้ยกูยิงคนข้างหลัง
คนที่ได้คิวอ่ะไอ้
ผมยิงผมยิงไอ้คนขับอ่ะ
พี่ยิงคนหลัง
ตายไปยิงคนขับตาย
ไม่พี่ยิงคนข้างหลัง
พี่ยิงคนขับตาย
แหมคนขับเพื่อนนะเมื่อกี้ใส่หัวเลยอะเมื่อกี้ผมซัดหมดแม็กอะคนนั่งอะ
เออพี่เห็นละปืนพกปืนพกแพ้แล้วพี่ยิงจนกระสุนหมดอะแล้วพี่ก็แบบไปเปลี่ยนปืนไอ้ปืนในรถมาใช้ไงแล้วแม่งก็ไม่ทันละโดนอะไรจริงๆที่พี่ช้าเพราะว่ามัวเปลี่ยนปืนกระสุนเปลี่ยนปืนด้วยเมื่อกี้ที่ที่ไม่ได้ช่วยที่ไม่ได้ช่วยคนหนึ่งที่ยังรอดอยู่นะตอนนี้
มันเสียช็อตตรงที่ว่าไอ้นี่เว้ยไอ้คนที่มันยิงเราอะแม่งมาโคตรไวอะแล้วแม่งวิ่งมาด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมันมีคนวิ่งตามนำกูมาว่ะ
เฮ้ย
มันวิ่งมาผมไม่ได้เห็นมันลงรถ
มีคนเพิ่งขี่รถมาด้วยกำลังขี่รถไปอ่ะอีกคันหนึ่งอ่ะตรงผมอ่ะตรงไอ้บีหนึ่งนำนำ
เดี๋ยวพี่มันมีรางวัลให้คนยิงได้หมุน
เนี่ยยิงเลย เฮ้ยเฮ้ยโหไม่ยิงกันละนาวเลยอ่ะ
คนสเกลอ่ะโคตรเทพบอกเลย
เก็บของไปกิน
เจอเจอของไปกิน
ลงรถปุ๊บตายปั๊บเลย
เดี๋ยวเราจะจัดเซสไนไปยิงอ่ะเอารถเกี่ยวไปยิง
กว่าจะไปถึง
ยิงเอาของอ่ะ
กว่าจะกว่าจะ
ไป
เออกว่าจะไปถึงจบแล้ว
ไปยิงเอาของนะ
เปิดอันนี้ดิ <laughs> เปิดอีเวนต์วิ่งใส่
แต่เอาจริงๆอะ ถ้ามันชุลมุนจัดๆอะ ศพแอดมันแบบว่าจนจนสดแอปจนเสื้อผ้ามัน drop แล้วอะคือเราวิ่งไปฉกกระเป๋าอะแต่โอกาสรอดก็คือน้อยชิบหายเลยแหละ
โอ้โหโอ้ยมันยังยิงกันอยู่นะ
ถ้าเราโฉบกระเป๋าเราต้องเอายัดรถเราอะพี่
ไม่โอ้โหพี่
ไม่มันมีมันมีทางหนึ่งมันมีทางหนึ่งแพทที่แพทอะไรแพทบอกเลยอะเก็บกระเป๋าเอา ซี โฟ บึ้มรถอะ <laughs> ไม่ต้องมีคนได้
<laughs>
ได้ละ
ไม่ต้องมีคนได้
แต่แต่เอางี้ถ้าถ้าดวง camouflage เราเยอะจริงๆอะเก็บกระเป๋านอนพุ่มดิสออกเลย <laughs> ถ้ามันทันอะนะ
เออ
เออ อ่ะ
เอ
นี่ก็
แล้วก็
อ
คืออีกวิธีหนึ่ง
รอให้คนสเกาหน้างานอะสมมติสเกาหน้างาน
ใช่
โอ้โห
แต่ว่ามันก็ยากเพราะว่า
ลองไหมล่ะ ลองไหมล่ะเก็บกระเป๋าเข้าคุ้มอ่ะแล้วก็นอนเลยอะดิสเลยอ่ะ
เพราะว่ามันเพราะเพราะ
หนึ่งนาทีอ่ะ
มันก็ได้นะแพทแต่ว่าต้องดูด้วยว่าศพแอดมันจะหายตอนไหนเพราะว่าพี่ว่าตอนนี้มันยังไม่หายหรอก
แป๊บเดียวแป๊บเดียวศพแอดแป๊บเดียวเลยเพราะว่าไอ้นี่พี่ถ้าคนเล่นยิงกันอยู่รัวๆใช่ปะตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้ยังยิงกันอยู่เลยรถรถเรายังอยู่วะเนี่ย
มันจะทำการลบศพทันทีเลยเว้ย
อยู่รถเราอยู่แต่ไม่มีอะไรหรอกพี่รถอะมีปืนสองกระบอก
เราจะจัด ไหมล่ะเราจะจัด
ผมวิ่งมาแล้วเนี่ยผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้ว ผมจะเก็บแม่งให้หมดเลยแล้วผมก็เอาเนี่ยถ้าผมเก็บปืนได้แล้วผมยิงแม่งหมดทุกคนอ่ะ
ใช่รถเราล็อกปะ
มันเล่นไกลนะแพทมันไม่ได้เล่นแถว
นี่
เออ
มันไม่ได้เล่นแถวรถเราเลยนะแต่มันมันเล่นจุดที่มันยิงรถเราง่ายมากเลยอะ
ใช่เหรอ
ใช่คือจานดาวเทียมอะพี่เห็นแล้วประมาณสี่ตัวแล้วก็ตรงตรงรถเราอะสองตัว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วก็หลังรถเราอีกอะมีอีกประมาณหลายตัวเลย
ผมมีคนโดดร่มตรงด้วย
เอ้ ย
เฮ้ยใครโดดร่มเหมือนกันเลยวะ
เพราะตอนแรกพี่กระโดดร่มตรงนั้นเหมือนกันพี่โดดลงไปตรงรถเลยไงแล้วก็โดน
ใคร ใครวะเนี่ย
ซ้ายซ้ายทีขวาทีเฮ้ยเซิร์ฟจะรีว่ะ
เนี่ยเสร็จได้
พี่หายดิอย่างนั้นนะ
หายนะถ้าเซิร์ฟดี
ของหายเลย
ไม่หายไม่หายถ้ามีคน detect อยู่อ่ะ
เฮ้ยหาย เอ เค พี่
หายหาย
เลย หาย
หาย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 
หายดิ พี่ drop พี่ drop เอ เคไว้ที่ตีนยังหายเลย
เมื่อวานหายเมื่อวานหาย
โอ้คนวิ่งจุดต้มเต็มเลย
เมื่อวาน เอ เค พี่ยังหายเลย
ใช่เหรอ
ต้องรีบไปเก็บกระเป๋าอะแล้วก็รอให้เซิร์ฟ
ทำอะไรกันนะ
มาทำอีเวนต์พี่กวิน
มันรีอะ
เออสมมติถ้าเราหยิบกระเป๋าปุ๊บเซิร์ฟรีไอ้เหี้ยดวงชิบหาย
เออแล้วกูก็ไม่เข้าแล้ว
อีเวนต์ขับรถไล่ยิงแอดอะขับขับรถไล่ยิงแอดอะแล้วผมยิงกันได้กันอะแล้วก็โดนเคมอะ
เออแต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือขับรถเกาะเต็มอะแบบฝ่าแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าต้องมีบางพวกแน่เลยขับรถหุ้มเกราะมารอ
อืม
รอศพรีอะแล้วโฉบรถโฉบของเลยอะ
มี มีมี มี มีคนขับรถหุ้มเกราะคันสีเขียวมา
มี
เออมันน่า
ใช่
มีมี
โฉบมันน่าจะโฉบเอาของเลย เพราะของมันเพราะตัวละครมันจะทิ้งที่พื้นไงศพอะ
ต้องดูว่ามีคน
ถ้า
search search ศพยังอ่ะ
รอ เลยนะ
มีคน search ศพแอดหรือยัง
ไอ้เหี้ยเพียบเลยคน
กิจกรรมยิงอะไรกัน
โอ้ย
ยิงแอด
ไอ้เหี้ยตกใจ
เอา ซีโฟ
เนี่ย
อ่ะห้าสิบลูกอ่ะ
ห้าสิบลูกเลยเหรอ
เกินเกินไปมันพูดให้มันเกินจริง
ที เอ็น ที สิบลูกแล้วก็ซีโฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเรากำไรแค่นั้นแหละ
ลูก
เรา
กำไรตั้งแต่ได้รถคันแรกมาแล้ว
เราได้สามลูกแล้ว
เอ้ยแต่เราเสียรถสี่รถคันหนึ่ง
แต่เราก็ได้มาคันหนึ่งไงพี่
เฮ้ยรถหาย
โหแล้วแม่งดักพุ่มอยู่คนนึงอะ
แม่งดักคุ้มหมดเลยเหี้ย
เออ